อ่ะมาต่อครับ เดี๋ยว อาร์ สามสิบห้า อาร์ สามสิบห้า อาร์ สามสิบห้า GT-R ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่เลยนะเวอร์ชั่นสายลมแห่งอิสระ เป็นไง เดี๋ยวไปลองเล่นกันก่อนดีกว่า เปิดประเด็นกันก่อน เดี๋ยวไปเปิดประเด็นกันก่อนนะ ลองสุดลองเล่นลองเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องลองก่อน status แรกๆมาก็ เร่งความเร็ว A บวก ความเร็วสูงสุด C บวก เลี้ยว A ลบ drift B drift มุมกว้าง A ลบ อันนี้เป็นหนึ่ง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 หมดเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปลองหนึ่งหนึ่งหนึ่งก่อน อ่ะ ลุยครับ โอ้ท่ออยู่ตรงกลางนะ ไปแล้ว เฮ้ยมันแรงว่ะ อุ้ย เฮ้ย ดูดิ อย่างเกาะอ่ะ เกาะโค้งมาก เกาะโค้งมากทุกคน ไปดู โอ้โห นิ่งเกิน เอามีฉลับนิดหน่อย โอ้ทางแคบก็ได้อยู่นะ ทางแคบก็เลี้ยงดีก็ได้ครับสบายเลย ขับดีจัด การเร่งอาจจะไม่พุ่งปิดฟาสมากนะแต่โห ดูดิ โค้งสบายเลยฮะ เสียงก็เร้าใจนะ ยอด โอ้ ดี ดีมากเลย มา เดี๋ยว ไปลุ้นกันดีกว่า ตอนนี้ให้ตั๋วฟรีมา สี่สิบ เมื่อกี้ลองเล่นได้อีกหนึ่ง แล้วก็มีกุญแจแดงอยู่อีกสิบ เพชรอีกเก้าพัน โอ้การันตีการันตีมันศูนย์ทับร้อยเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไม่รวมกับข้างล่างแน่เลยโอ้ไม่รวมจริงด้วย แล้วถ้าแลกรับล่ะ แลกรับร้อยหกสิบ ไปลุย ไป มา แบบนี้ไม่มีประเด็น ไปครับถ้ามีประเด็นก็คือฮานะ ลุ้นอยู่นะ ก็น่าลุ้นอยู่นะ อืมยังยังยัง สี่สิบสี่สิบหมดไปแล้วไม่มีอะไรเลย เฮ้ยต้องเข้าเนื้อเหรอเนี่ย ฉันจะเอาเว็บพีวันนะเนี่ย ไปครับ ไม่มี ไปครับ เฮ้ยยังไม่มา มันจะเหนียวไปไหนเนี่ย ไป อีกสามสิบ มาเหอะมาเหอะเหนียวเกินไปแล้ว โอ้ยังอ่ะ เหลือยี่สิบโหร้อยเลยปะเนี่ย เกินไปคุณพี่ อะไรอ่ะ ไอเจ็ดอ่ะ What What โอ้ เฮ้ย คุณแต้มไม่รวมด้วย โอ้แจ็คพอตแต้มต่างหากนะ อ๋อไปต่ออ่ะ ดูทรงแล้วน่าจะต้องแลกร้อยหกสิบเนี่ย หมดหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดเลยครับ ได้ร้อยสิบครับ ได้ อาร์ เอส เจ็ด มาจ้า ไป เกลืออีกแล้วเค็มปี มาต่อกันที่ GTR นะครับผมไปรวบรวมทรัพยากร ไปรวบรวมทรัพยากรมาแล้ว GTR เวอร์ชั่นสายลมแห่งอิสระภาษาอังกฤษมาอะไร Y อะไรสักอย่างนะ ตอนนี้เอ่อ แต้มแรกรับมีอยู่ร้อยสิบ แล้วก็การันตีอีกยาวเลยเนี่ยเพิ่งแค่ยี่สิบหกนะครับ แล้วที่แสบคือใช่ไหม ไอตัวฟรีอ่ะไอสีแดงๆอ่ะตัวฟรีจะกิจกรรมมาที่แรกมา ดันใช้กับตู้ GTR ไม่ได้ มันไปอยู่ตู้ พี วัน อยู่ตู้ พี วัน อ่ะ พี วัน เนี่ยแบบอื้อหือ ไอเราก็จะเอาอันนี้ไงอ่ะตอนนี้มีกุญแจอยู่ สามสิบห้าครับมีเพชรอยู่ เก้าพันเจ็ด ดูทรงแล้วน่าจะต้องแลกนะมาไป ลุย ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดนนะ อะไรในในในตอกตอกมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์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  สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอพูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะบ้า ไม่ได้สักที สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้อยสามสิบแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย ร้อยสี่สิบแล้วกุญแจเหลือแค่ห้ากุญแจจะหมดแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่มาเลย ร้อยห้าสิบแล้ว กุญแจหมดแล้ว โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉันน่ะ โอ้ไม่มีวี่แววเลยจ้า อะไรกันเนี่ย เหลือยี่สิบสี่การันตี งั้นเดี๋ยวถือเคสแรกมาก่อนเลย เดิมเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไอตัวแต้ตัวแต้มแต้มตัวแรกเนี่ย ดันไม่ได้รวมกับข้างล่างอ่ะ มันแยกต่างหาก คือ งงนะ แรกเลยแล้วกันนะจบจบไป มาแล้ว GTR สายลมแห่งอิสระ ซึ่งเวอร์ชั่นเหมือนเก้าบาท ปีเดียวกัน เฮ้อเฮ้อ แชร์ เซฟรูปไปก่อน ยี่สิบสี่การันตีพอนะยี่สิบสี่พอนะ ยี่สิบสี่พอนะ ยี่สิบสี่ไม้คันเลยแบบหืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม บ้าเปล่าไอ ไอ เอฟ เจ็ดมาอีกแล้ว สองรอบแล้วเนี่ย ไอ เจ็ดเนี่ย วัน วัน ไอ เจ็ดอะ ไอเจ็ดอะไรเนี่ย ไอเจ็ดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห พอตู้นี้พอแล้ว คุณ คุณเอ้ยอย่าลั่นนะ คุณเอากับผมไปเยอะมากเลยนะเนี่ย แต้มก็เดี๋ยวมันคง เฮ้ย หรือว่าแต้มจะแลกอีก ไม่น่าทันหรอกโหกิจกรรมมันจะหมดแล้ว พี่วันเขาก็บ่นกันในกลุ่มว่า มันต้องมีหนึ่งเม็ดด้วยนะ ถึงจะ work อะ ซึ่งผมน่ะ แค่เอามาจอดหรอพอละฟรีสิบ กดไปเลยเพราะว่าตู้นี้ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ โหฟรีนะ กดไปเลยแล้วกันนะ ถ้าได้มาก็ว้าว อีกยี่สิบเก้าเหรอพอไหมอ่ะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าพอแล้ว มาเถอะมาเถอะ ไม่ใช่มา อาร์ เอส เจ็ด เอง จะบ้า โอ้ยผู้ยังไม่มา อีกที เอออีกสิบเก้าอ่ะ โหจะเอาให้หมดเลยเนี่ย มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มาแล้วผู้มาแล้ว มาแล้ว เปิดตู้มาเปิดตู้มาเป็นไร เปิดตู้มาเป็นไร อะมาได้สามีในนี้เดี๋ยว มินิ มินิ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย อาร์ เอส เจ็ด กับมินิ อาร์ เอส เจ็ด กับมินิ โอ้เอ้ยดีหน่อยมัดแต่งได้อัพเพราะว่าผมชอบมัดแต่ง เฮ้ย มินิ GTR นะครับ อ่าเดี๋ยวดู อาร์ เอส เจ็ด ผมก่อนเนี่ย อาร์ เอส เจ็ด ขั้นสามละ หลุดสองรอบเลย ตู้เดียว แล้วก็ไม่เห็นเหมือนจะแรงขึ้นเลย เฮ้ย แล้วก็ต้องเอาอะไรมาอัพไอ้คันนี้อีก เนี่ย คันนี้เนี่ย ที่อยากได้นักอยากได้หนาเนี่ย ไงล่ะ ซึ้งไหม GTR สายลมแห่งอิสระ ฮ่าฮ่า โอ้แล้วชุดแต่งซูพรีม ก็ใช้ด้วยกันไม่ได้แน่เลย แป๊บนึง เขาว่าชุดแต่งแต่ว่ามันต้องเป็นซูพรีมหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่ากดใช้งานได้ เว้ยใช้งานไม่ได้เว้ย เว้ย เว้ยใช้งานไม่ได้เว้ย ใช้งานไม่ได้ โอเคขอบคุณครับ สำหรับ GTR รอบนี้เกลืออีกแล้ว ไป ไปลุย